สวัสดีค่ะ ฉันเอดีรัญจวน สุขท่านะคะ วันนี้จะมาพูดแผนการตลาดและรายได้ของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะคะ ก่อนอื่นจะมาฟังแผนการตลาดพอลิน่าเน็ตเวิร์กเรามาดูระบบการตลาดแบบทั่วไปค่ะ ดูกันค่ะ ระบบการตลาดแบบทั่วไปนะคะ มีโรงงานผลิตแบ่งต้นทุนกำไรไว้ 40% ค่ะ มาถึงผู้บริโภค ทั่วไป จะผ่านอะไรมามั่งค่ะ ผ่านโฆษณา ผ่านขนส่ง ผ่านขายปลีก มาถึงผู้บริโภคทั่วไป ต้องรับผิดชอบ 100%เต็มค่ะ รายจ่ายค่ะ มาถึงบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กของเรานะคะ มีโรงงานผลิตถึง 3 โรงงานค่ะ แบ่งต้นทุนกำไรไว้ 40% ค่ะ ระบบการตลาดแบบเครือข่าย ปล่อยโอกาสให้ผู้บริโภคสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก เพียงแต่เรา ยินดีบอกต่อ เปลี่ยนจากรายจ่ายมาเป็นรายรับเท่านั้นเองค่ะ เราจะได้ค่าการตลาด 60% เต็มค่ะ ของผู้บริโภคค่ะ ดีไหมคะ ดีแน่นอนค่ะ มาดูค่ะ แผนการตลาดของบริษัทพอลิน่าของเรานะคะ มี2ส่วนด้วยกันค่ะ รายวันกับรายเดือนค่ะ ชื่อ Dynamic Multiplication System ค่ะ รายวัน เพียงแต่เราจับคู่ต่างสายงาน A คู่กับ B B คู่กับ C ก็ได้ค่ะ แล้วเรา ยังมี แผน A รายวัน จับคู่จ่ายต่างสายงานได้วันละ500ค่ะ คู่ละ500รายเดือนค่ะ มีโบนัส คิดตามเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วยังมีตำแหน่งให้ถึง5ตำแหน่งค่ะ รายเดือน D Dragon SD GD Diamond DD ค่ะ และตำแหน่งสูงสุดคือ KD ค่ะ และคิง มังกรฟ้าค่ะ ดีไหมคะ มาดูกันค่ะ รายได้ของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กของเรานะคะ มีถึง8ช่องทางค่ะ 1. กำไรขายปลีก 10-25% 2. โบนัสบริหารเครือข่าย 500 ถึง 24,000 บาทต่อวัน 3. โบนัส รายเดือนสูงสุดรหัสละ1ล้าน ล้านต่อรหัสค่ะ 4. โบนัสบริโภค 10% ค่ะ 5. โบนัสยอดขายทั่วประเทศ 1% ค่ะ 6. โบนัสกองทุนบ้านกองทุนรถยนต์ 3% ค่ะ 7. โบนัสกองทุนท่องเที่ยว 3% ค่ะ 8. โบนัสกองทุน บริหาร 2% ค่ะ มาดูกันค่ะ คุณสมบัติ สมัครเป็นสมาชิกนะคะ อายุ 15 ปีบริบูรณ์ค่ะ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัญชีธนาคารค่ะ ต้องบัญชีใครบัญชีมันค่ะ ตัวเราต้องตรงกันค่ะ และมีเบอร์โทรศัพท์ อีเมล ถ้าไม่มีไม่มีเป็นไรค่ะ ไว้ทีหลังก็ได้ค่ะ สมาชิกธุรกิจ 107 บาทเท่านั้นเองค่ะ เพียงแต่เราซื้อสินค้าครบ 1,500 PV เท่านั้นเองค่ะ ยังได้ส่วนลด 10-25% ด้วยกันค่ะ โบนัสต่างๆอีกด้วยค่ะ เพียงแต่เราครบซื้อสินค้าครบ 1,500 PV ค่ะ ครบเป็นสมาชิกบริบูรณ์ค่ะ